ดาวดำโดยจอมมารน้อย จับกระแสเลือกตั้ง 8 กุมภาทายใจผู้ใช้สิทธิ์กาบัตรยากสุด ครอบครัวเดียวกันยังเลือกต่างพรรค โค้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งสส 8 กุมภาพันธ์ กระแสโพลตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงสัปดาห์สุดท้ายชี้ตรงกันว่าพรรคประชาชนนำโด่ง แต่ผลจริงจะตรงโพลหรือไม่ต้องรอลุ้นกันช่วงเย็นถึงค่ำวันเลือกตั้ง ขณะที่แกนนำเพื่อไทยและภูมิใจไทยต่างมั่นใจมีโอกาสขึ้นอันดับหนึ่งไม่แพ้กัน โดยโพลภายในเป็นเครื่องมือกวดขันผู้สมัครในพื้นที่ ยิ่งใกล้วันหย่อนบัตร แต่ละพรรคงัดทุกกลยุทธ์ ทั้งวาทกรรมแบ่งขั้ว นโยบายปากท้อง ไปจนถึงการชูธง เปลี่ยนแปลงอนาคต แม้บรรยากาศจะเข้มข้น แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยตัดสินใจไว้แล้ว เพียงเลือกเงียบ เพราะเกรงความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อน ญาติและครอบครัว ปรากฏการณ์นี้ดำรงอยู่เกือบ 20 ปี จากการสร้างวาทกรรมความกลัวของกลุ่มอำนาจและกลุ่มอนุรักษ์นิยม จนความเห็นต่างหยั่งรากลึกถึงสถาบันครอบครัว คนรุ่นใหม่จำนวนมากเลือกนิ่งไม่เถียง เพราะยิ่งพูดยิ่งร้าวฉาน แต่กลับใช้พลังโซเชียลสื่อสารแนวคิดได้กว้างขวาง กลายเป็นจุดอ่อนสำคัญของฝ่ายอนุรักษ์นิยม หากจำแนกสนามเลือกตั้งวันนี้จะเห็น 3 กลุ่มชัดเจน คือกลุ่มอนุรักษ์นิยม กลุ่มเปลี่ยนแปลง และกลุ่มกลางเน้นปากท้อง แม้โพลจะให้พรรคประชาชนนำ แต่เกมเลือกตั้งไทยเต็มไปด้วยตัวแปรเหนือความคาดหมาย ดังนั้นใครที่คิดว่าจะชนะอันดับหนึ่งแน่ อย่าประมาท เพราะการเมืองไทยพลิกได้เสมอ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid สนับสนุนโดย World Gas WP Energy ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต